สวัสดีครับร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวก็มีความสุขได้ วันนี้เรามาส่งความสุขร้อยเดียวกับคุณแชมป์นะครับคุณแชมป์เนี่ยครับเพียงแค่แวะมาดูรถอยากจะแวะมาดูแต่วันนี้กลายเป็นคนที่มีความสุขแล้วแชมป์อยู่ข้างๆผมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเข้าเฟรมมานิดนึงวันนี้
สวัสดีครับ
มารับซีวิกร้อยเดียวจริงไหมถามคำแรกก่อนเลย
100เดียวจริงครับเอกสารไม่ยุ่งยากมากเลยครับผม
คันนี้นะครับร้อยเดียวจริงๆนะครับไม่ต้องใช้ stand-in ไม่ต้องเตรียมนะครับคุณแชมป์ร้อยเดียวก็ต้องบอกว่าปกตินะครับดูแลนายตลอดนะครับขับรถให้ผู้ใหญ่นะครับดูแลผู้ใหญ่ตลอดวันนี้ได้รถของตัวเองไปขับและที่สำคัญเนี่ยใช้เงินร้อยเดียวก็ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจกับคุณแชมป์ด้วยนะครับน้องๆดูแลอธิบายดีไหมครับ
ดีมากครับผมเต็ม10เลยครับ
เต็ม10แล้วจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยตั้งใจแวะมาดูไปติดใจตรงไหนไปตรงไหนครับ
ติดใจตรงที่ว่าเอกสารไม่ยุ่งยากออกรถง่ายไฟแนนซ์ผ่านง่ายบริการประทับใจครับตัดสินใจออกัรถที่นี่เลย
ก็เลยต ดสินใจเลย วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาส่งความสุขให้คุณแชมป์นะครับกับ Honda Civic ซึ่ง คุณแชมป์การันตีให้นะครับผมต้องบอกว่าดีใจด้วยที่แชมป์ได้รถใหม่มากๆเนี่ยฮะพลาสติกเนี่ยโทษนะครับผมลอกของแกนิดเดียวนะเกรงใจแกนะลูกค้าที่ซื้อมายังไม่ได้ลอกเลยครับรถใหม่ 20,000 ฟโลแต่ผมหันไปถามพี่แชมป์ผมให้อีกทีนึง confirm ให้อีกทีว่าร้อยเดียวนะครับคุณพี่ผมทำงานเป็นพนักงานขับรถดูแลให้ผู้ใหญ่นะครับดูแลผู้ใหญ่ก็ถามว่ามายื่นเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับออกรถร้อยเดียวนี่ฮะแกไหว้แล้วนะครับก็ขออนุญาตแม่ย่านางคุ้มครองพี่แชมป์นะครับให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปดีมีโชคกลับดีมีชัยนะครับให้พี่แชมป์นะครับและครอบครัวเฮงๆนะครับเดินทางก็ให้เฮงๆรวยๆนะครับขอแม่ย่านางคุ้มครองนะครับอันนี้ฮะ
100 เดียวครับ
cover ที่เป็น scratch เขาเรียกว่าการรอยจากโรงงานผลิตเนี่ยเขาจะใส่ไว้เวลาประกอบแล้วไม่ให้มันเกิดรอยยังไม่ได้แกะผมเลยบอกพี่แชมป์ว่าพี่ ยังไม่ได้แกะเลยหลายๆรายการพี่ไปแกะเองเลยนะครับ นะฮะบันไดเปิดข้างหลังนี่ยังไม่เคยมีคนนั่งเลยบอกแกไปตรงๆว่าข้างหลังไม่มีคนนั่งเลยครับรถคันนี้ข้างหลังยังไม่เคยมีคนนั่งเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมทำให้พี่แชมป์มีความสุขกับร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวมีความสุขจริงๆกับพี่แชมป์นะครับวันนี้บอกเลยว่าสุขไหมพี่
สุขครับมีความสุขมาก
ยินดีด้วยครับกับพี่แชมป์ร้อยเดียวรถถูกใจนะครับพี่
ถูกใจครับผมถูกใจครับ
รถถูกใจนะครับเดี๋ยวขออ้อมไปดูข้างหลังนิดนึงจะได้เห็นกันเต็มๆว่าเป็นซีวิกโฉมนี้นะครับทะเบียนก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้พี่แชมป์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงทะเบียนมาไม่ทันถ้ามันออกก่อนพี่แชมป์ก็กรุณา save ตัวเองไว้31831นะครับพี่แล้วแต่นะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะพี่เล่นแค่นิดๆหน่อยๆอย่าไปเล่นเยอะนะพี่ติดไว้ก็เป็นรถยางใหม่แม็กเดิมมีสเกิร์ตรอบคันสเกิร์ตนี่คือชุดแต่งนะครับชุดแต่งมาจากศูนย์ให้เลยนะครับผมขออนุญาตเปิดประตูเบามากพี่แชมป์เบาจริงนะครับเบาจริงนะครับเนี่ยครบเลยครบเลยนะครับแล้วก็บอกแกแล้วว่าวันนี้ครบเต็มๆแบบนี้ร้อยเดียวนะครับผมขอยืนหน้ารถตรงนี้ส่งความสุขให้พี่แชมป์นะครับพี่แชมป์ครับขอเรียนเชิญเข้าเฟรมด้วยกันครั้งหนึ่งครับวันนี้ดีใจนะครับ ที่พี่แชมป์มาเป็นลูกค้า ผมขออนุญาตเรียนเชิญน้องเซลล์มาร่วมด้วยนิดนึงนะปาล์มนะครับ ดูแลพี่แชมป์
ครับ
นะครับ ดีใจไหมครับ ลูกค้ามีความสุขด้วยแล้วก็ชื่นชมด้วยว่าดูแลได้ดีมาก
รู้สึกดีใจมากครับ
ครับแล้วก็พร้อมที่จะดูแลลูกค้ารายอื่นไหมครับ
พร้อมครับผม
โอเค ฝากน้องปาล์มไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจรถนะครับ พี่แชมป์เคลมให้ชัดๆเลยว่าวันนี้100เดียวจริงๆ
100เดียวครับเอกสารไม่ยุ่งยากครับผม
ขอบคุณในความสุขที่ได้เกิดขึ้นร่วมกัน ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องปาล์มด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับแฟนเพจนะครับ100เดียวนะครับ ก็มีความสุขได้ เราทำให้ท่านได้กับ100เดียว ความสุขนี้ไม่ยากนะครับ แล้วที่สำคัญจะ 100 ท่านก็ต้องได้สินค้าที่เกินความคาดหวังฝากไว้ครับ